สวัสดีค่ะ บี japanbb ค่ะ คลิปนี้คนรักแมวห้ามพลาดเลยนะคะ เดี๋ยวบีจะพาชมว่าบ้านเรามีอะไรที่เกี่ยวกับแมวบ้างค่ะ ที่ประตูหน้าบ้านนะคะ จะมีสติกเกอร์ติดว่าระวังแมวหนีค่ะ เข้ามาก็จะเจอรูปครอบครัวนะคะ แน่นอนค่ะว่าก็ต้องมีน้องแมวอยู่ในนั้นด้วยค่ะ ส่วนด้านขวามือนะคะ จะเป็นรูปสีน้ำมันค่ะ รูปเหมือนของแมวที่บ้านนะคะ อันนี้สั่งวาดมาจากเมืองไทยเลยค่ะ แล้วก็ส่งมาค่ะ ตรงชั้นวางที่หน้าบ้านนะคะ ก็มีตุ๊กตาเล็กๆค่ะ ก็เป็นรูปน้องแมวน่ารักน่ารักค่ะ ตรงนี้เป็นประตูทางเข้าไปในส่วนห้องนั่งเล่นนะคะ ก็มีป้ายบอกเหมือนกันค่ะว่าให้ระวังแมวออกค่ะ อันนี้จะเป็นบางส่วนของรูปวาดสีน้ำที่บีวาดเองนะคะ เป็นรูปที่วาดตอนที่โรงเรียนคอร์สสีน้ำของครูตองค่ะ ก็แน่นอนค่ะว่าก็ต้องเป็นรูปแมวนะคะ ที่บ้านเรานะคะจะเลี้ยงแมวเป็นระบบปิด 100% เลยค่ะ แบบว่าห้ามออกข้างนอกเลยนะคะ เพราะว่ากลัวอันตรายจากอุบัติเหตุ แล้วก็โรคภัยต่างๆที่อาจจะติดมาได้ค่ะ เพื่อให้น้องแมวเขาได้ออกกำลังกายนะคะ เราก็ต้องติดตั้งที่ให้เขาได้ปีนป่ายได้วิ่งเล่นกันได้ค่ะ บ้านเราจะไม่มี Cat Tower แบบที่ซื้อมาประกอบแล้วก็ตั้งนะคะ เพราะว่าเคยซื้อมาแล้วมันค่อนข้างที่จะทำความสะอาดยากค่ะ แล้วก็กินเนื้อที่ด้วย ก็เลยซื้อเป็นแบบเฟอร์นิเจอร์แมวติดผนังค่ะ แล้วก็บางอย่างก็ต้องสั่งทำนะคะ อย่างเช่นตรงบันไดแมวกับ ที่ให้แมวเดินอยู่ข้างบนผ้าม่านค่ะ แมวบ้านเรานะคะ ตอนนี้มีแมวผู้ใหญ่อยู่ 10 ตัวค่ะ แล้วก็มีที่กำลังรอจะมาบินมาที่ญี่ปุ่นอีก 3 ตัวนะคะ จะมีอยู่ 4 ตัวนะคะ 4 ตัวแรกของบ้านจะเป็นแมวญี่ปุ่นค่ะ ส่วนที่เหลือค่ะจะเป็นแมวที่นำเข้ามาจากยุโรปนะคะ เพราะว่าเป็นสีที่ในญี่ปุ่นไม่มีค่ะ สำหรับห้องน้ำแมวนะคะ เราจะแยกไว้อยู่ในห้องสำหรับวางห้องน้ำแมวโดยเฉพาะเลยค่ะ แล้วก็ทำที่ให้แมวเดินเข้าไปได้ค่ะ ก็เพื่อป้องกันกลิ่นต่างๆนะคะ ไม่ให้แบบบ้านเหม็นค่ะ ห้องน้ำแมวเราก็ใช้ทรายแบบที่เก็บกลิ่นอย่างดีค่ะ ทุกตัวก็อยู่อย่างอิสระเลยค่ะ อยากจะเดินไปอยู่ชั้นบนก็ได้นะคะ เดินไปชั้น3ก็ได้ค่ะ คือไม่ได้มีกรงหรือว่ามีห้องแบบจำกัดที่เขานะคะ ให้เขาได้เดินสบายๆทั่วบ้านค่ะ และก็เครื่องที่จำเป็นมากนะคะ ก็คือเครื่องฟอกอากาศค่ะ ที่บ้านเราก็มีอยู่ 4 ตัวนะคะ ช่วยดูดกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์ออกไปได้ค่ะ แล้วเดินขึ้นมาชั้น2นะคะ ก็จะมีมุมสำหรับกินข้าวกินน้ำของแมวค่ะ ชั้น1ก็จะมีวางไว้อีกจุดหนึ่งนะคะ จะมีอยู่2จุดค่ะ เป็นเครื่องให้อาหารอัตโนมัติค่ะ ห้องนี้นะคะ จะเป็นห้องเนอร์เซอรี่แมวค่ะ สำหรับให้แม่และเด็กอยู่ค่ะ ตอนนี้มีคุณแม่อยู่2ตัวนะคะ คือน้องกุชชี่กับซาร่าค่ะ กุชชี่ตอนนี้มีลูก3ตัวกับลูกซาร่า1ตัวค่ะ คือแม่แมวกับลูกแมวเขาจะอยู่ในห้องนี้กัน3เดือนนะคะ จนลูกๆย้ายบ้านนะคะ ห้องนี้จะไม่ให้แมวอื่นเข้ามาได้เลยนะคะ เพื่อป้องกันอันตราย แล้วก็เผื่อว่าแมวโตเนี่ยเขาอาจจะมีเชื้อโรคแฝงอะค่ะ ก็จะแบบไม่ให้มาสัมผัสพวกเด็กๆได้เลยค่ะ พอลูกแมวย้ายบ้านไป ทีนี้ก็แม่แมวก็ออกไปอยู่ตามอิสระเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ถ้าแม่แมวตัวไหนจะตั้งท้องแล้วก็คลอดลูกก็ค่อยมาพักในห้องนี้ค่ะ ฟาร์มแมวของบีก็จะเป็นฟาร์มเล็กๆนะคะ คือทำด้วยความชอบความรักส่วนตัวค่ะ เดี๋ยวบีจะมาเล่าการทำฟาร์มแมว หรือการทำงานที่เกี่ยวกับสัตว์ในญี่ปุ่น เกี่ยวกับพวกกฎหมายแล้วก็เงื่อนไขต่างๆอีกทีนึงในคลิปหน้านะคะ ช่วงที่มีแมวเด็กหรือแม่แมวใกล้คลอดนะคะ บีกับลินาก็จะเอาที่นอนมานอนที่ห้องนี้ค่ะ จะได้ดูแลอย่างใกล้ชิดนะคะ แล้วก็แมวเด็กอะค่ะ เขาจะได้แบบติดคนแล้วก็คุ้นเคยกับการนอนกับคนค่ะ ส่วนชั้น3ค่ะ จะทำเป็นห้องนอนแมวค่ะ มีอยู่5ห้องนะคะ ตอนนี้จะมีอยู่แค่2ตัวที่ต้องนอนในห้องนี้ค่ะ ก็คือน้องคานกับน้องเวล เพราะว่าเขาเป็นพ่อพันธุ์ค่ะ เขาจะแบบ ฉี่ไปทั่วบ้านค่ะ จะแบบเหมือนกับว่าแสดงอาณาเขตของตัวเอง สเปรย์ไปทั่ว ก็เลยทำให้ต้องมาอยู่ในห้องค่ะ ตอนเช้านะคะ พอน้องเขาอุนจิเสร็จแล้วค่ะ เราก็เอาแพมเพิร์สมาใส่ให้เขานะคะ แล้วค่อยให้ออกไปอยู่ข้างนอกได้ค่ะ ไม่งั้นนะคะ คือบ้านจะเหม็นมากเลยค่ะ เพราะว่าเขาฉี่ทั่วจริงๆ แล้วก็การใส่แพมเพิร์สนี้นะคะ ก็ยังป้องกันการผสมพันธุ์โดยที่แบบเราไม่ได้ตั้งใจด้วยค่ะ ถ้ามีตัวเมียตัวไหนเขาติดสัดขึ้นมาค่ะ แล้วก็ห้องนอนนี้นะคะ ก็ยังมีประโยชน์ตรงที่ถ้ามันมีเหตุจำเป็น เช่น เกิดเหตุแผ่นดินไหวน้ำท่วมหรืออะไรเราก็สามารถให้น้องแมวมาอยู่ในห้องนี้กันก่อนได้ค่ะ จะมีห้องว่างอยู่ 3 ห้องนะคะ ก็เลยเปิดเป็นโรงแรมแมวเล็กๆค่ะ ก็จะมีลูกค้าโทรมาพักบ้างนะคะ ตอนนี้ก็มีพักกันอยู่ 2 ตัว คือช่วงนี้เป็นช่วงโควิดอาจจะมีลูกค้าน้อยหน่อยค่ะ ที่บ้านเรานะคะ ก็เลี้ยงแมวเหมือนลูกอะค่ะ เหมือนเขาเป็นลูกเราแล้วก็เป็นน้องๆของพี่ทั้ง3นะคะ ก็อยากให้พวกเขาอะค่ะกินดีอยู่ดี ก็ทำดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ตลอดอายุขัยของเขาค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะคะ จ้าเน่